ผมว่าผมรู้แล้วผมต้องเล่น trick นิดนึงครับนี่มันต้องเล่นแบบนี้ครับนี่มันต้องแบบนี้เออแบบนี้นะโอ้โหนี่แหละ โยโลทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Uncraft World กันอีกแล้วนั่นเองนะครับเกมในตำนานที่ผมว่ามันตำนานจริงๆนะตำซับแบบหัวใจผมหายไปหมดเลยนั่นเอง นะครับวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งว่าเออใช่จะว่าไปนะครับแต่พอขอพูดเรื่องของคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับก็ผมก็ได้ไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์มานะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตกลงน้องๆเขาคิดกันยังไงนะไอเรื่องไอที่คิดที่แล้วนะครับเพราะบอกว่าเออแบบพี่ฟิวเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าเออการตีความของผมจะถูกหรือเปล่านะแต่หมายถึงว่าเอออาจจะไม่ชอบแบบนี้นะครับคือจะถามว่าเออถ้าอยากให้แบบเล่นแบบปกติก็ได้นะครับหรือว่าเออเดี๋ยวมือบังบังกล้องเปล่าวะแบบจะให้เล่นแบบปกติแบบนิสัยปกติพี่ก็ได้หรือว่าจะให้นิสัยแบบไอเนี่ยแบบลองแบบยังไง entertain คนดูแบบนี้นั่นเองนะครับคือมีให้เลือกสองอย่างก็คือแบบปกติของพี่แบบแบบยังไงแบบปกติของพี่คือตัวพี่ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นแบบคนประมาณไหนนั่นเองนะครับกับแบบที่แบบ entertain คนดูแบบแบบ part ที่หนึ่งแบบนี้นั่นเองครับซึ่ง part นี้ part ที่สองนะครับก็ผมก็จะทำการเล่นแบบปกติให้ก่อนแล้วกันแล้วก็คอมเมนต์กันด้านใต้คลิปกันเลยนะครับว่าอยากได้ดูแบบไหนนั่นเองครับแบบปกติหรือว่าแบบ entertain นั่นเองนะครับมาก็เชิญชมรับกันดูเลยครับมาซึ่งตอนนี้ผม ก็จะเล่นแบบนี้ครับแผนในการเล่นวันนี้นะครับผมจะทำแบบนี้ครับก็คือไอตัวนี้ครับไอตัวเงินทั้งสี่อันเนี้ยตัวตัวเงินตัวทองทั้งสี่ตัวนี้นะครับผมก็จะเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็จะผ่านไปอีกสองอันนี้นะครับอีกอันนี้ถ้าเป็นไปได้นั่นเองนะครับแต่ผมว่าผมคงก็คงเล่นเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็จะใช้เจ้านี่เล่นเหมือนเดิมนั่นเองครับก็คือจอยสติ๊กอันโปรดของผมเอง นะครับคุณแม่เขาซื้อมาให้ตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ชอบใช้มากเลยครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับมาอย่างตัวแรกอันนี้ผมก็จะเริ่มเล่นเลยละกันแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าบอกว่ามันจะต้องเราต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะเล่นด่านนี้ใช่ไหมก็ก็จ่ายไปเลยครับโอ้โหตอนนี้เราก็ อยู่ในด่านแล้วนั่นเองนะครับมาซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนั่นเองนะครับก็หลายคนอาจจะสังเกตว่าเออผมเปลี่ยนกล้องมาอยู่ด้านมุมขวาแล้วนะครับพอดีว่าเออเห็นว่ามุมขวามันก็โอเค อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เลยเปลี่ยนกล้องมาเป็นมุมขวาเอ้ยนี่อะไรอ่ะ แค่เนี้ย จบ โอ้ไม่คุ้มเงินเลยฮัลโหล เดี๋ยวโอเคถ้าแปดอันใช่ไหมแปดอันนี่โอ้โหผมว่าผมจนพอดีครับมาอันนี้อีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ reward อ๋อมันมี reward ด้วยโอเคมาจ่ายไปครับมาโอเคมาแล้วก็อันนี้ผมก็เล่นแบบ speed ครับนี่เอเอเออไม่ไม่มาโอเคผมรอดละอ่ะโอเคเรียบร้อยปุ๊บโอเคเรียบร้อย แค่เนี้ยโหไอไอที่เงินที่เงินเสียไปนี่แบบ <laughs> เงินกูโอเคมากดอันนี้ต่อไปอะ รู้สึกว่าผมอยากจะขอเปลี่ยนแผนขออนุญาตเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับผมขอเปลี่ยนไปเล่นไอ้สองตัวนี้ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ขอเลยไปเล่นไอ้นี่ด้วยดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นไม่มีเงินปลดล็อกไอ้สองตัวนี้แน่นอนครับมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอมาเล่นไอ้ตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะโอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับด่านแล้วผมก็ลองใช้ตัวใหม่เฮ้ยเดี๋ยวจรวดมาจากไหนฮัลโหลเฮ้ยสวัสดีเราเองอุ้ยไม่ไม่ ไม่เราเองฮัลโหลอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอ่าโอเคไปเดี๋ยวปลอดภัยนี่ไปแล้วครับนัดแรกโอเคมา แล้วก็เดี๋ยวทำการบินมาตรงนี้อีกแล้วก็พยายามเก็บไอ้กล่องอันนี้โอ้โอ้เดี๋ยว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 มันยังไม่มีกล่องเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรนั่นน่ะอะไรอ๋อ ผมก็กำลังมองอยู่เอ๊ะมันคือมันคืออะไรอ่ะนั่นโอเคมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้โอ้มารอดแล้วมาแล้วก็อันที่สองครับแต่รู้สึกว่าผมยังไม่เจอหีบเงินแม้แต่อันเดียวเลยนะเนี่ยเออหีบเงินมันหายไปไหนหมดเอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเคมาค่อยช่วยโอ้ <laughs> โอ้เมื่อกี้ถ้าจะระดับนั้นนะเอ้ยเอาผมลืมเมื่อกี้ลืมไปเลยว่ามันมีไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองขึ้นแบบนี้นะครับตอนแรกแล้วก็พยายามขึ้นตรงนี้มันจะขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรงนี้ก่อนครับนี่ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราไปตรงนั้นมันก็จะไม่รอดเหมือนกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการหย่อนตัวแบบนี้ครับหย่อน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  เดี๋ยวหย่อนหย่อนลงไหมอ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับโอเครอดแล้วเมื่อกี้หัวใจแทบวายครับแค่แค่ขึ้นจะขึ้นไปไอ้นี่แล้วก็อันที่สามเรียบร้อยครับผมมีจรวดครับอันนี้โอ้วิ่งสิครับฟัดแบบนี้อืมเร็วสู้ฟัดแบบนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาปุ่มไม่โหเมื่อกี้เจ็ตหมดเจ็ตหมดมาเอาใหม่ครับนี่อันนี้ปรึ๊ดโอเคแล้วก็อันที่สองครับอันที่สองเฮ้ยเลยเลยอันแรกหมดอันสองเลยครับอันที่สามนี่เป็นไงครับมาเราดูครับนี่ก็อ่าอ่าอันที่สามโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้อืมเปิดก่อนเลยแล้วกันโอ้ผมหนีละโอเค bye bye โอ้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 โหหลบไม่ได้หลบไม่ทันเดี๋ยวนะอะโหลเดี๋ยวอันนี้เราต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วก็อุ้ยแล้วก็ทำการ reset อุ้ยเฮ้ยแล้วก็ reset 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 อีกไม่อุ้ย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  มันตกเป๊ะพอดีเลยลงบ่อเป๊ะๆเลยครับ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้จะยากนิดนึงนะเนี่ยโอ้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 ไม่ได้เกะ โอ้ยเกมหัวร้อน gaming โอ้โอเคมาผมทำแบบนี้ดีกว่าครับรู้สึกว่าจะง่ายกว่าเยอะเลยครับแล้วก็อันที่สองแล้วก็อันที่สามใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปครับมาอันที่สามโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว เพราะว่าผมจะยิ่งตายนะถ้าผมขึ้นไปอีกทีนึงเนี่ย มาแล้วก็อันนี้ขึ้นไปแบบปกติอ๋อเรียบร้อยครับ โอ้ เย้ เรียบร้อยผ่านไปอีกอันนึงแล้วนะครับรูปนี้เป็นรูปรูปรูปตัวอะไรอ่ะ ผมดูไม่ออกนะว่ามันจะเป็นตัวอะไรโอเคแต่ช่างมันเถอะครับโหเล่นไปสามนาทีด่านนี้ใช้ได้เลยนะครับผมพูดเลยว่ายากพอตัวเลยนะเนี่ยแบบด่านเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับด่านต่อไปแล้วนั่นเองนะครับรู้สึกตัวนี้มันจะเป็นแอบแบบออกออกแนวจีนๆนิดนึงนั่นเองนะครับเหมือนผู้หญิงจีนอ๋ออันนี้ผมนึกว่ามันเป็นแบบกระโดดขึ้นต้นไม้เนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับมาเพราะฉะนั้นเอ้ยเราลงอันนี้ได้ปะลงอันนี้ได้ปะฮัลโหลเอาโอเคลงได้ครับโอเคเพราะฉะนั้นปลอดภัยแต่ตั้งแต่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วโอ้ my god โอ้โหเราเริ่มสกไกลเลยครับเดี๋ยวโห ถ้าจะเริ่มไกลสักขนาดนี้นี่แบบโหฆ่าผมเหอะ <laughs> ถ้าจะเริ่มไกลสักขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ step ต้องดีๆมากครับงั้นเสียเวลายาวแน่นอนครับมาเฮ้ยอันที่หนึ่งอันที่สองเฮ้ยเอ้าโห หืมแบบนี้ยากนะเนี่ย โอเคครับมาตอนนี้ผมก็ได้ผ่านเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจากไอจุดเมื่อกี้นั่นเองนะครับจากตอนแรกผมก็ แบบเล่นเฟลไปหลายรอบอยู่แต่ว่าอันนี้โอเคมาแล้วก็ทำการบินมาขึ้นมาตรงนี้ครับหวังว่าจะไม่เจอจรวดอีกนะถ้าเจออีกทีที่ผมแบบโอ้โหผมเหนื่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีไอ้ฟ้าไอ้แท่งฟ้าที่แทนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยอุ๊บอ่าเรียบร้อยครับแล้วก็ขึ้นอีกจุดหนึ่งครับแล้วก็ขึ้นอีกจุดหนึ่งแล้วก็โอ้โหถ้าจะขนาดนี้เฮ้ยว้าวโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ เกือบไปครับเมื่อกี้โอเคมารู้สึกตรงนี้จะไม่มีอะไรเนาะโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีหงหงคีพีอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีแล้วนั่นเองนะฮะโอ้ยตรงนี้มันเป็นลาวาเดี๋ยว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 เกือบไปเกือบไปมาอันนี้ปุ้มอีกอันนึงครับโอเคแล้วก็อันนี้บอกให้ขึ้นไปเหรอให้ขึ้นไปไหนอ๋อขึ้นนี่เปล่าเนี่ยครับอ๋อนี่นี่นี่อ๋อนี่นี่โอเคพอเข้าใจแล้วแล้วก็บินยาวเลยครับมา แล้วก็ปื๊ดอันนี้อ๋อมีจรวดอีกอันนึงด้วยโอ้โห ถ้าจะสักขนาดนี้นะ นี่มาบินย้อนศรแล้วก็ปื๊ดอ้าวกำบินไม่ถึงครับมาขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็อาร์โอ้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  man โอ้ man โอ้โหเกือบไปครับมาไม่เป็นไรมาอันนี้โอเคบินย้อนไปนะครับปรึด แล้วก็บินย้อนกลับมาตรงนี้แล้วก็บุ้มเรียบร้อยครับมายังไม่เสร็จครับโอ้โหเหลือเหลือหน้าอีกอันหนึ่งครับมา โอ้อันนี้พาครัวพาครัวโหแบบนี้แบบนี้มัน จี จี Easy ครับโอ้โหมันคนละเลเวลนะไอ้หนูโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นรูปแบบ ไม่ใช่ดิไม่ใช่คนจีนนี่มันคนแบบออกแนว ออกแนวเอ่อ อินเดียไม่ใช่ผมไม่แน่ใจนะปกติวิชาประวัติศาสตร์ผมก็ไม่แข็งอยู่แล้วผมมามั่วขนาดนี้นี่ไม่แข็งหนักกว่าเดิมอีก โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่สามของเราแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะขอเล่นเป็นตัวปกติของผมแล้วโอ้ แต่ว่าประเด็นคือผมอยากได้เงินครับ <laughs> ผมอยากได้เงินอย่างแรกเลยครับมาแล้วก็อันนี้เอ้ยขึ้นให้ถึงโอ้ไม่ถึงอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเราต้องต้องต้องค่อยๆหยอดแล้วครับแบบนี้โอ้ยถึงไหมโอ้ไม่ถึงอีกโอเคครับมาผมเข้าใจแล้วผมจะทำไงดีผมจะค่อยๆกดอันนี้หยอดครั้งเดียวนะครับแล้วก็กระโดดยาวเลยโอ้โอเครอดแล้วครับรอดแล้วครับแล้วก็ทำการกระโดดมาตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ทำการกระโดดขึ้นมาตรงนี้อีกทีนึงโอ้เกือบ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 เดี๋ยวเราเราผมต้องไปทางไหนต่อครับ อ๋อเนี่ยอ๋อโอเคครับตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่รอดแล้วโอเคแล้วนี้ผมก็ต้องไปไอ้ที่สีม่วงๆนั้นแน่นอนนะครับมา แล้วมันจะมีอะไรอยู่ในนี้ไหมโอเคคงคงไม่มีครับอ๋อเนี่ย โห ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับโอ้โหเนี่ยมันแง้มแง้มไหนครับ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมต้องขึ้นไอ้นี่เปล่าเอ้ยขึ้นขึ้นอ๋ออ๋อนี่เนี่ยมันมีโอ้ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนี้มันโหดจังเดี๋ยวฮัลโหลโอ้เนี่ยอ๋อ เก็บเงินครับโอเคมาต่อไปครับก็คืออุปสรรคที่ว่าเราต้องลงไปซึ่งมันก็ไม่ใช่อุปสรรคยากสำหรับเรานั่นเองนะครับมาแล้วก็อันนี้ทำการขึ้นไปใช่ไหมอ๋อต้องบินผ่านลาวานี้อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมต้องไปเก็บเงินไปก็ไปเก็บเงินใหม่ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลมันถ้าจะมันจะผ่านยากขนาดนี้นะครับโอ้โห เออเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โห ถ้าจะยากขนาดนี้นะเดี๋ยวเออผมว่าผมไม่เอาเงินอะคุ้มสุดแล้วโอเคมาตรงนี้อีกทีนึงครับแล้วก็มาโอ้ยโอ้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 โห มาแล้วก็ถึงโอ้โหถึง checkpoint ถ้าจะขนาดนี้นะครับโอ้โหด่านนี้มีระมีเจ็ตอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันมาซะขนาดนี้เอ้าโอ้โห เดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะว่าจะรวบมาแบบนี้อืมหลบแบบดิจิตอลอืมรู้จักไหมวิชาวัดเส้าหลินอ่ะอืมวิชาจากวัดเส้าหลินอ่ะรู้จักเปล่าโอ้ มาต่อไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมรออยู่นิดนึงก่อนดีกว่าแล้วก็ขึ้นไป มันมีมีงี้ด้วยเดี๋ยวโอ้ หัวใจผมหายหมดแบบนี้เดี๋ยวเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมไม่ไม่ตกหลุมพรางแล้วเนี่ยครับเรียบร้อยครับโอ้โห อีดำนี่เรียบร้อย <laughs> โอเคมาอันนี้อันนี้ออกแนวเป็นธีมแบบยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเออก็มันก็ประมาณนี้แหละโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงไหนต่อดีกว่าอันนี้ตอนนี้เรามีเงินห้าอันห้าห้าบาทแล้วครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเราจะปลดล็อกอันนี้อันนึงครับมาเสียตังค์อีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับมา โอเคเรียบร้อยครับมาทำการวิ่งไปปลดล็อกตัวละครใหม่อีกทีนึงนะแกนละแกน <laughs> ละแกนละกันนะฮะมาเอาผมว่าผมวิ่งผิดทางครับรู้สึกเดินมาผิดนะครับแต่ว่าทำผิดแล้วเอ๊ะมันต้องขึ้นนี่เปล่าวะโอ้นี่นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้เนี่ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นตัวละครแล้วเดี๋ยว ฮัลโหลโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห From Avarice Dungeon Chapter สามโอเคครับมาเรียบร้อยครับตอนนี้เงินเหลือแค่สองแล้วครับแล้วตอนนี้บอกต้อง reward อีกสามโอ้โห ตายแล้วโอเคงั้นไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาด่านนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับมาตอนนี้เราก็อยู่อีกด่านหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับรู้สึกรู้สึกตอนนี้เราก็ต้อง speed speed play อีกแล้วนะครับเพราะว่าเจอไอ้ด่านแบบไอ้พวกยังไงเดียแบบที่มันต้องรีบเล่นแบบไอ้เนี่ยครับนึกออกปะแบบด่านที่มันต้องรีบเล่นเฮ้ยเจ้าจรวดโหจรวดมันเร็วมากครับเดี๋ยว กดบินเพิ่มทำไมวะเนี่ย โอเคมาแล้วก็อันที่สองเอาอันที่สองไม่ถึงเอาใหม่ครับ มาอันที่สองอันที่สองอันที่สองอันที่สามนี่เรียบร้อยครับโอเคมาทำการลงไปดิฟรอบหนึ่งก่อนครับแล้วก็ทำการ กำจัดอันที่สี่ให้ได้วู้เนี่ยผ่านเรียบร้อยโอ้โหพอดีเลย โอเคครับมาแล้วก็อันนี้โอ้อันนี้ต้องรีบลงใช่ไหมโอ้ไม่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 ดีแล้วโอ้โหไม่ดีแล้วครับลงมาเจอลาวาอีก เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นหนูโอ้โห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  โหมีมีอันที่สี่ด้วยครับเดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้โอ้โหเกือบไปแล้ว ผมนี่ใช้สมาธิเล่นอย่างอย่างเคร่งครัดครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะว่าอันนี้มันคือแบบเป็นเครื่องปล่อยมาเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยมันปล่อยมาเรื่อยๆจริงด้วยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหมาเอาเงินมาให้ผมก่อนนะครับแล้วก็แล้วค่อยคุณก็ค่อยปล่อยครับโอเคมาผมกลับมาแล้วครับ I'm come back ครับอืม เนี่ยครับโอ้โห ผมนึกว่าอันนี้มันจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยโอ้โหมันมีซะโอ้โหเนี่ยครับอันเนี้ยอันเนี้ยเซอร์ไพรส์ของจริงเลยครับอือหือ หืมหืมต้องใช้สมาธิขั้นสุดยอดโอ้โห เฮ้ยมาเหนื่อยเลยครับแล้วก็อันนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่าส่วนหน้าอกเริ่มโผล่มาแล้วโอเคมาแล้วก็มาถึงจุดจุดนี้ อ้าวอ้าวอ้าวกำมากำเลยแบบนี้มาโอเคผมเข้าใจแล้ว งั้นผมอันนี้ต้องรีบนิดนึงใช่ไหมต้องรีบใช่ไหมต้องเออต้องรีบโอเคครับอันนี้ผมต้องรีบนิดนึงครับรีบด้วยความเร็วสูงมากเลยอันนี้ โอเคมาตอนนี้ผมก็ได้ผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วครับแต่ว่าประเด็นคือประเด็นคือผมทำมันพลาดอีกแล้วโอ้ย เอ้า อ่า เคเคเคใกล้แล้วใกล้แล้วทันไหมหูทันแล้วทันแล้วโอ้โห โห โห โอ้ย โหคุ้มค่าครับผ่านผ่านแล้วเจอแบบนี้นี่โอ้คุ้มค่าโอ้ยโคตรยากเลยด่านเมื่อกี้ อืมมาต่อไปครับด่านต่อไปผมว่าผมเล่นไปเชิงด้านบนบ้านดีกว่าครับมาด่านนี้แล้วกัน มาอันนี้แล้วกันไอ้นี่ครับอีแม่คนนี้ครับมาแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้เลยแล้วกัน โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับด่านอีกด่านหนึ่งกันแล้วนั่นเองนะครับมาซึ่งตอนนี้ผมก็จะลองเล่นแบบชิวๆไปก่อนนะครับหลังจากเจอด่านเมื่อกี้นี่แบบโอ้โหผมคงไม่อยากไม่อยากเล่นด่านเมื่อกี้อีกสักประมาณหลายอีกนานเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันต้องเร็วโอ้ยเกือบเกือบผมลืมมองเลยว่ามันมีไอ้นี่นะโอ้โหเนี่ยภาพเริ่มผมมาแล้วครับภาพเริ่มผมมาแล้วครับอีกนิดนึงครับ อ้าว เดี๋ยวอ๋อเนี่ยมันมันคิดจะหลอกไม่ทันหรอกครับโอ้ ไม่ไม่ไม่ทันผมหรอกครับจริงๆเนี่ยโอเคมาเรียบร้อยครับมา แล้วก็ตรงนี้ครับอันที่สองเรียบร้อยโอ้ โอ้โห เมื่อกี้เอาซะผมช็อกเลยโอเคมาแล้วก็มาตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็จะมีโห จรวดถ้าจะเยอะขนาดนี้นะหนูเดี๋ยวฮัลโหลโอโอเกือบเกือบเกือบมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนครับมาเพราะฉะนั้นอันนี้ผมต้อง speed ครับ แล้วก็ทำการเปรยโอ้ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันมันมีที่ยืนอยู่ตรงนั้นโอเคมางั้นผมต้องเอาใหม่ครับแล้วก็ทำการเบี่ยงเบียนไปให้ได้มากที่สุดเฮ้ย เฮ้ย โอเคมาเรียบร้อยครับโอ้โหผ่านแล้วครับตรงนี้มาต่อไปจุดต่อไปครับแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปแล้วเดินไปด้านไหนวะอ๋อเดินด้านนี้โอเคแล้วด้านนี้มันมีอะไรอ่ะผมอยากรู้ว่าผมอยากสำรวจเอ้ยสำรวจอ๋อสำรวจไม่ได้ด้วยไม่ให้สำรวจนะครับโอเคมาอันนี้ไม่ไม่ให้สำรวจก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าประเด็นคือมันมีไอ้นี่ครับมา โอ้โหแล้วแล้วไงต่อครับอ๋อแล้วก็บินไปทางนี้อ่อนอ๋อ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 เดี๋ยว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 ใจเย็นๆหนูใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห ฮัลโหลเดี๋ยวจรวดมันยังตามมาไหมเนี่ยไม่น่าไม่น่าตามแล้วมั้งครับแบบนี้โอ้โหถึงระดับนี้แล้วโอ้โอ้โหโอเคมา แล้วก็ทำการค่อยๆหย่อนตัวครับอันนี้จะเป็นซ้ายขวาซ้ายขวา ไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าโผล่มาเยอะสิครับโอ้โห โอ้โห ถ้าจะขนาดนั้นนั่นน่ะ อันนี้มาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็โอ้โอ้โอ้เกือบเกือบเกือบไปครับแล้วก็อันนี้พุ่งพุ่งดิ่งตรงเลยครับ มาห้าแล้วก็อันนี้มาพุ่งดิ่งตรงครับแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมารีบไปก่อนดีกว่าครับก่อนที่มันไม่ใช่ว่ามันตามมาได้อีกที่ผมงงเลยเนี่ย โอเคมาตอนนี้รู้สึกว่าโอ้เนี่ย นี่เอ้าเฮ้ยหีบเงินมันอยู่ตรงนั้นโอ้เก็บทันมันเป็นการโทรที่อันแบบโอ้โห เป็นการโทรแบบที่ผมเกลียดมากเลยเงินมันอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้โหโอเคแต่ไม่เป็นไรครับแต่ก็คุ้มค่าอยู่ที่ผ่านโอเคงั้นเดี๋ยวเราเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับเป็นอีกตัวแดงตัวนี้นั่นเองครับมาเราเล่นกด next แล้วก็กด play กันเลยดีกว่า นะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับด่านอีกตัวแดงโอ้โห แบบนี้มันจะผ่านยังไงวะเนี่ยอ๋อโอโอเคผ่านยังไงก็ผ่านอย่างเงี้ยโอ้โหด่านแรกโอเครู้สึกอันแรกจะไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารู้สึกหลังจากเนี้ยจะยากนิดนึงครับมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็ดหมดเจ็ดหมดเอาใหม่ครับมา อ๋อเอ้ยเอ้าผมเด้งเด้งโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่สี่เรียบร้อยครับอันที่สองมาแล้วก็เก็บบอลเก็บบอลเรียบร้อยครับมาแล้วก็มาทางนี้เปล่าวะมาทางนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้โหถ้าจะอ๋ออันนี้มันอ๋อมันก็มีสไตล์ของมันนะเนี่ยไอ้ด่านนี้เนี่ยโอเคมาแล้วก็ทำการบินมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็ทำการบินฉุดอันนี้ออกมาโอเคแล้วก็อันที่สามก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็บินฉุดออกมาอีกทีนึงนะครับเพื่อแล้วก็อันที่สี่โอ้โหอันนี้น่าทางจะยากเนี่ย เพราะว่ามันจะเร็วมากเลยโอ้โอ้โอ้อ๋ออ๋ออันนี้เราต้องค่อยๆกดกระโดดทีเดียวใช่ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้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 โอเค มามีมีมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมโอโอเคไม่มีครับอ่าเรียบร้อยครับมาแล้วครับถึงหน้าอกแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าอกหรือว่าเราจะเสร็จหน้าโอ้โหหน้าแหก <laughs> หน้าแหกเลยทีเดียวมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปว่าด้านล่างมันมีลาวาอีก อันที่หนึ่ง อันที่สองแล้วก็อันที่สามวนกลับแล้วก็รีบไปอันที่สี่เร็วแล้วโอ้ โห โห ผ่านแล้วอันที่สี่โอ้โหโคตรยากเลยเดี๋ยวโอ้โหไอไอหีบแบบนี้นี่ผมไม่คิดจะเอาอีกต่อไปแล้วอ่ะจริงๆโอ้โหผมเห็นหีบแล้วผมก็ไม่อยากไม่อยากจะหยิบแล้วอ่ะโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้โหแล้วแล้วก็ทำซัเจตหมดเลยครับอืม เดี๋ยวอ่ะโอเค เอ้ยโอ้โห ยากนะเนี่ยเดี๋ยว โหแล้วก็ทำเจ็ตหมดอีกโอ้โหแปลว่าผมจะไม่มีตัวช่วยอะไรเลยนะตอนเนี้ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อืมโอ้ยปลายเดียวโอ้ เดี๋ยวทำไมรู้สึกเริ่มเริ่มเริ่มเล่นแล้วมันยิ่งมันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยิ่งด่านหลังๆนี่อย่างยากเลยครับตอนแรกๆที่สุดว่าผมพลิ้วมากเลยนะตอนหลังๆนี่ผมแบบอืมไม่พลิ้วเลย ได้เงินแต่เสียชีวิตก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะฮะโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะเดี๋ยว ฮัลโหล it's me เอ้า อืม โอ้โห โอ้โห ถ้าจะยากสักขนาดนี้ โอ้ มามารอแล้วรอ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  ว้าว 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 yes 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 <laughs> ผ่าน โอ้โห ไอ้นี่อีแดงทำเราซะซวยเลยครับหืมอีแดงถือดาบเลเซอร์ด้วย โอ้โห ถ้าจะเอาหัวหัวโขกโต๊ะนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ ก็ตอนนี้ก็จบ part นี้เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเกม Uncraft World part ที่สองนั่นเองนะครับ ก็ชอบพี่แบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แบบธรรมดาหรือแบบ entertain นั่นเองนะครับ คอมเมนต์กันได้เลยสองแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ก็จะบอกว่าเออปกติพี่ก็เป็นคนแบบเฉยๆกับพวกเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรกันมากนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อันนี้คือขอร้องนะคืออยากให้คอมเมนต์มากเลยว่าอยากให้เล่นแบบ entertain หรือว่าแบบธรรมดานั่นเองนะครับ คืออยากให้แบบเออบอกกันจะได้พี่จะได้แบบปรับตัวถูกอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมเอาไปแชร์คลิปนี้เอาไปให้เพื่อนๆดูได้แบบนี้นั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆจะติดใจแบบนี้แล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆเก้าโมงเช้าสำหรับช่วงนี้นั่นเองนะครับของทุกๆวันเลยนั่นเองนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ